กำลังเตรียมเมนูอาหารเช้าท่านผู้ชมเนาะ เมนูต่อไปสิก้อยกุ้งพี่น้อง แต่เฮาสิตำจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันมีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ อันนี้กุ้งสดๆ หามามื้อเช้านี่เนาะ บีบมะนาวใส่ มักเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มพี่น้องจ๋า พอแล้ว ตามด้วยข้าวคั่ว ตามด้วยพริกป่น ตามด้วยผงมหัศจรรย์ลงไป แบบนัวๆ ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงสุก ใส่พอประมาณพอ ใส่น้ำปลานิดนึงพอ แล้วเราก็โขกโขกนิดนึง ให้เครื่องมันเข้ากันเนาะ แต่บ่อยากกินเป็นโตพี่น้อง นี่แค่นี้ก็พอแล้วท่านผู้ชมเนาะ เมนูก้อยกุ้ง ตามด้วยต้นหอมผักชีโรยลงไป แล้วก็คลุกๆ ให้เข้ากัน อันนี้คือก้อยกุ้งแบบบ้านเฮาละพี่น้องจ๋าเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชี พริกป่นลงไปนะจ๊ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ก็มีเมนูบ้านๆ เนาะ ป่นปลาดุก ก้อยกุ้ง แล้วก็ก้อยเนื้อดิบ แล้วก็สุกพร้อม ลาบเนื้อนั่นเอง แล้วก็ปิ้งเนื้อพี่น้องจ๋า กินกับผักสดๆ เนาะ กับหมากถั่ว กับมะเขือ กับผักขะเม็กพร้อมเนาะ อันนี้คืออาหารเช้าของเรานะจ๊ะ นี่ก้อยกุ้งเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มา มา มากินนำกัน อันนี้จะเป็นป่นปลาดุกนะจ๊ะ อันนี้ปิ้งเนื้อ อันนี้จะเป็นก้อยเนื้อดิบ หรือว่าลาบนั่นเอง ลาบสุก มาท่านผู้ชม มากินข้าว มา มาพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกันพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า ยังบ่ทันฮอด 8 โมงเลยพี่น้อง ตอนนี้ 7 โมง 40 นาที ฟ้าวกินข้าวแล้วก็สิฟ้าวไปเวียกไปงานแต่ละคนเนาะ ผู้ไปเลี้ยงงัวก็ไป มื้อนี้สิพากันตักข้าวใส่กระสอบ เตรียมขายเนาะ เป็นครั้งที่สองก็แม่น
ย่านฝนมาพี่น้อง
เพราะย่านฝนตก เขาว่าพายุสิเข้า เดี๋ยวสิเอาข้าวไปขายบ่ได้เนาะ สรุปเขาสิมาเอาหรือว่าสิเอาไปขายเอง
เอารถเขานะ
ไปเอารถ เขาให้ไปเอารถมาแก่ไป
ถ้าสิเอารถ ถ้าสิให้เขามาซื้ออยู่เฮือนเจ้าของนี่ มันราคาถูกพี่น้อง เขาให้เท่าไหร่ 9 บาทบ่ หรือ 10 บาท
9 บาทครึ่ง
9 บาทครึ่ง ถ้าเฮาไปขายพุ้นเขาก็สิให้ 10 บาทครึ่งบ่ ประมาณนั้นเนาะ ก็สิไปขายให้โฮงสี สีข้าวญาติพี่น้องเจ้าของที่ไปงานมื้อนั้นแหละพี่น้องจ๋า เพราะว่าเขาเจ้าแล้วงานแล้วก็เลยสิเอาไปขายเนาะ เดี๋ยวสิไปเอารถเขาพุ้นละมาแก่ มันจั่งสิได้หลาย บรรจุได้เทื่อละ 50 60 สอบ เอารถเจ้าของสิได้เทื่อละ 10 สอบเนาะ สิขายหลายอยู่ สิขายเป็นร้อยพุ้นน่ะ บ่มีไผอยากได้ข้าวเหนียวไปกินแหน่บ่พี่น้อง มาซื้อเอาแหน่ กิโลละ 10 บาทเนาะ เฮ็ดนาทั้งปีก็ถามว่าได้กำไรบ่ บ่ ถึงแล้วฤดูทำนาก็เฮ็ดคือเก่าปกติเนาะ กินบ่เบิดก็ขาย พอดีไปใส่กุ้งมื้อเช้านี่พี่น้อง ซีมอนคอนไซก็แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เขาก็เอาเมือเฮ็ดกินอยู่เถียงเขาพุ้นละเนาะ
เฮ้ย บ้านนี้
เพราะว่าเขาก็สิฟ้าวไปเลี้ยงงัวเขา
ใช่เด้อ มันทิศไปลงตลาดกุ้ง อ้าว ท้องใน 20 บาท
ใช่ แม่นเลยค่ะ มันเช้า มันเช้าก็ไปยามก็ไปขาย
ยามแต่เลิก
ๆ นี่พี่น้อง อีปู อีปูนี่ ผู้ใดไปเลี้ยงงัวเนี่ยเอาขึ้นไปจี่ อีปูก็มีแต่ง่ามใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
กินด้วยค่ะ
เอาไปจี่โรยเกลือจ้ำเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่นะ ง่ามใหญ่ๆนี่
กะปูกับเขาบอก
สิอึดหยังกะปู มีแต่อีปูแหละเข้าไปนะ ใส่ยามใดจนมันขาด
สบายดีเจ้าค่ะ เออ สแกงมาใหม่นะสู
เฮ็ดน้ำปูเนี่ย ข้าวต้มเฮ็ด
มันสิพอหยัง เขาเฮ็ดเป็นกระสอบ เพื่อไปต้มไปเคี่ยวมันได้บ่พอบ่วงซ้ำ น้ำปูเป็นอาหารทางภาคเหนือพี่น้อง แต่ว่าก็มีคนหั้น คนเหนือเขาเจ้าฝากมาให้กินอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยมัก บ่ค่อยกินกันเนาะ ส่วนใหญ่เขาเอาไปใส่ตำหรือไปใส่หยังนี่ล่ะ น้ำปู แต่ว่าแพงเด้
มันบ่
เขาเจ้าก็มีหลายขั้นตอนหลายขบวนการ ต้องเอาไปตำ เอาไปปั้นเอาน้ำมัน ไปหมัก ไปกลั่นตรอง แล้วไปเคี่ยว จนมันเป็นน้ำปูพุ้นละ กุ้งบ่ได้ก้อย บ่ได้ขั่วซ้ำเนาะ ก้อย คุณยายเนี่ยเมือนอนบ้าน ท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็ทรงๆ ฝนสิตกอยู่เด้พี่น้อง มืดฝนลมเย็นๆ หนาวแต่เช้าพุ้นน่ะ
เลี้ยงงัวนำเอื้อยเด้อ
ผู้ใดไปเลี้ยงงัวมื้อนี้เหรอ คิวเลี้ยงงัวมื้อนี้ก็จะเป็นน้องทำกับน้องเหมย ยายบุญน่ะสิตักข้าว ตักข้าวเปลือกอยู่เล้า
เลี้ยงมันกุ้มได้ เลี้ยงงัวได้
ตักแล้วสิเอาอันใส่กระสอบเอาลงไว้อยู่ล่างบ่
เขาไม่ได้
เพราะมันหลายเนาะ
เพราะเขามันอันเต็มแล้วเดี๋ยวมันสิตั้งหันไว้
ข้าวก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง สองเล้าพุ้นน่ะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็ขายไปเท่าไหร่ 50 60 สอบ
50 ปลายสอบ
เพราะมันเหลือเล้าเนาะ ปีหนึ่งเฮ็ดนาก็ได้อยู่ 200 กว่า 300 พุ้นละ แล้วแต่บางปี ก็ได้หลายอยู่ แต่ฮอดฤดู เพราะว่าข้าวมันใกล้สิออกแล้ว เฮาก็ต้องฟ้าวขายอันข้าวเก่า เดี๋ยวมันสิตกราคาลงไปกว่านี้ ตอนแรกก็กิโลละ 10 บาทอยู่เด้ เขามาซื้อ เฮาไปขายอยู่โรงสีก็ เขามาซื้อ 10 บาท ไปขาย 11 เดี๋ยวนี้ราคาข้าวมันก็ตกลงแล้วเนาะ ข้าวบ่ค่อยเป็นราคา สิรอให้ข้าวออกบ่ได้เด้ ต้องขายช่วงนี้ อีกอย่างย้านฝนตก ก็เลยสิฟ้าวขายมื้ออื่นนี่แหละ คันฝนบ่ตกเนาะ มื้อนี้ก็สิหายไว้
มื้อแลงนะ คันคืบหายไว้ตอนเช้า ตอนแลงก็แก้ไป ตอนบ่าย
สิบ่ได้สองรถสามรถบ่
ครับ
รถหนึ่งมาได้อยู่ 60 สอบ
รถหนึ่งนะสองโตนใช่ไหมบ่
มันทางแห้งรถหนึ่งก็ได้อยู่ 3 โตน 3 โตนครึ่ง
สิขายประมาณ 3 ตันท่านผู้ชม รอเบิ่ง
ก็ทำแบบ 3,000 กิโลบ่
3 ตัน 3,000 กิโล
1,000 กิโลก็ 1 ตัน
ทางบ่แห้งก็บ่กล้าแล้ว
ไอติมออกอยู่บ่มื้อนี้
เอ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว
รถเอาพอแล้วเหรอวะ
ลุงป้านบ่
เพิ่นคือสิออกแต่เช้าแท้มื้อนี้
เรามีงานแสดงว่าเดี๋ยวเรามีงาน
มื้อนี้ก็ทรงๆ สิว่าแดดก็บ่แดดเด้พี่น้อง สิว่าฝนสิตกพัดยังมีแสงแดดออกมาแล้ว แต่บ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้
เก่า
อากาศเย็นๆ ทีมงานขายไอติม ลูกเราคือมาสายแท้มื้อนี้
ไอ้มอสมาฝากขนมปังฉันได้เมื่อวาน
มา มา มากินข้าว มื้อนี้คือสิออกแต่เช้าแท้ สิออกไปตากฝนบ่ เอา เขาเจ้าว่าพายุสิมาอีก เพิ่นคือสิไปขายบัดเทื่อนี้
ให้แล้วเขา
เบิ่งแน่ ก้อยกุ้งบักหลายๆ หนึ่ง อยู่สาจะบ่มีกุ้งบ่ ลงไปสอนอยู่บ่
มีอยู่
อันนี้เขาไปสอนนะบ่ได้เด้ บัดเขาไปใส่อันตุ้มกุ้งมื้อเช้าเพราะว่าเต็มอยู่
นี่แม่นผลงานเจ้าบ่นี่นะ โอ้ โอ้ ซิมก่อนซะ
ไปใส่ไว้แล้วก็ตื่นมาแล้วก็ไปยาม ได้บักหลาย อันนี้แบ่งกันเลยเด้
โอ้
แบ่งกับลูกน้อง
แบ่งขายนำบ่นี่
แบ่งกับลูกน้อง
บ่ได้ขายดอก แบ่งกันกิน
เหลือจักมื้อจังลงหนองข่อย หนองข่อย
โอ้ย อย่าไปสอนให้มันเมื่อยเถาะ สอนน่ะบ่ค่อยได้ดอก น้ำมันหลาย
ใส่ตุ้ม
เออ พอได้กินอยู่หั่นก็
ใส่ตุ้มไปถิ่มลงอะ
เขาลองเอาก็ได้อยู่หั่น
เอิ้นก็สิกินน้ำ เอา
เอา
บ่ได้เอิ้นก็สิกินน้ำ มันเป็นแต่แซ่บเฮ้ย
มาไหม
แซ่บก็อดเอา
กินข้าวนำคนงามก็ไผสิบ่อยาก
คนงามได้เฮ็ดกึกซึกอยู่หน้าก็บ่ได้ล้าง
กินแหน่เฮ้ย เห็นว่าอะไรเป็นแต่แซ่บบ่ดอก สิไปนั่งให้นั่งอื่นน้ำลายกอกๆ อยู่นี่บ่
มันสิแดดอยู่บ่นี่ฮะ
จ้า
คือมืดๆ ฝนอยู่
มันต้องประกบเข้า
หัวหน้าก็จะคำหามอยู่
แสดงว่ามื้อนี้ก็ เอ้า
ไปก็บ่ได้
พวกอย่างว่านี่บ่เบิ้ล
นับเขาลงไป นับเขามา
อันสองคนน่ะบ่ได้ไปบ่มื้อนี้หรือไป
เจ้า ยังว่าเขาก็สิพิจารณาคือ
ฟังเบิ่ง เขาก็ฟังเบิ่งกัน
เขาก็สิพิจารณาคือกัน
มา มา หมดเลยนะ มาเลย
2 โมงครึ่งมันมา 2 โมง 40
มันบ่ตื่นชั่วโมง
ฮะ
ผู้เราไปขายในเมืองน่ะเบิดอยู่
ขายดี
เบิดซุมื้อ เพราะในเมืองคนหลาย แต่อยู่บ้านนอกเฮานี่พี่น้อง ยามฝนอย่างที่เขาออกไปอยู่ไฮ่อยู่นาเบิดเนาะ
ไปเยี่ยมนอก
บ่ค่อยมีคนดอก
ไปเยี่ยมนอกก่อนตำบิดก็ได้
แต่อยู่ในเมืองนี่คนหลายโพด
เยี่ยมนอกแล้วเขาก็โค้งเข้าในเมือง
เขากินคือเก่าอยู่ในเมืองพุ้น เลาะขึ้นไป หนองนกขอกหนองเขียนขึ้นไปพุ้น ปากช่อง
เขาโฮงสีเลยแหละเนาะ
เขาโฮงสีนะครับ
โฮงสีหลายๆ
แต่ละโฮงเนาะ โอ้ย คักเลย สายทางดำนะ โฮงสีลาย
ที่เจ้ากินนะ บ่ได้กินหยอบนะ ค่อยกินนะ
เลิศ โฮงสีแต่ละโฮงเจ้าเขาเลิศตามสายทางดำแล้วคือ
อาหารเช้าพี่น้อง ฟ้าวกินแล้วก็สิไปทำงาน จะขายข้าวนะ วันนี้จะเป็นเถ้าแก่ เดี๋ยวรอดูจะได้จักร้อยล้าน สิขายประมาณ 3 ตัน
สิขายข้าววัน
เออ พามากินซอยข่อยแน่ มันยังบ่ทันเบิดอยู่ เหล้าหนึ่งยังบ่ทันได้ตักจักดี ต่อไปแล้วก็สิมากินข้าวเช้าอยู่พี้ละ
สิมากินข้าวเช้าอยู่แล้ว
ข้าวเที่ยงพร้อม
ว่า 3,000 ตัน 3 ตัน
จักแล้ว ตักเบิ่ง
บ่ต้องจ่งไว้หลายดอก อีกเดือนสองเดือนก็ได้กินข้าวใหม่แล้ว แป๊บเดียวเองเด้
ยัง 30 ปลายสอบแล้วตอนนี้
ข้าวใหม่อ่อนแซ่บ
20 สอบบ่กุ้มบ่
ของข้อยนะ
เหลืออีก บ่ได้กินหลายปานนั้น
ของข้อยก็บ่ใช่อันนั้นปีนั้น
เจ้าซื้อเสื้อเจ็ดสอบน่ะคุ้มเดือนอยู่ เจ็ดสอบ
อัมปาเซ่ คนใส่อัมปาเซ่
มันสิบ่พอ 20 สอบนะ อันนี้ 2 เดือนก็ได้เกี่ยวแล้วเนี่ย
แต่ว่ากินเดือนละโตนเนาะ กินเดือนละโตน 10 ปลายสอบกับโตนหนึ่งเหรอ
เขานิยมอยู่ไทยเหรอ
ของข้อยก็ใช้อัมปาเซ่นะปีนี้ ก็ใช้อัมปาเซ่เนี่ยมาผสมกัน
ก็ยังบ่เรื่องของสิใส่เพนตาโกนำไป
เตรียมตัวทำไปเลี้ยงงัวได้มื้อนี้
ต้นไม้ถอดยอดไว้ๆ ที่คำวันถอดทะลุขลาดเบิด
บ่แล้ว
ป๊าดโต คันสิว่ายืมเพิ่นไปก็บ่ได้ ต้องว่าให้เพิ่นไปใส่น้องข่อยนี่เด้อ คุ้มไปได้
มาแบ่งข่อยเด้อ
ไผข่อยแม่นบ่เว้า คันว่าเรื่องเฒ่าแล้วก็ อันเฒ่าแล้วก็สวดลงไปก็ 2 บาทก็
ไม่ใช่
เป็นกระตา เอาเลยขายข่อย
ลืมนะเนาะ
ถามมาในเถียงนะ ในสาย
นั่นแหละ
ในเถียงเนาะ
จะเอาจอดอยู่ตอนใดก็ได้ จะเฒ่า
สรุปเห็ดออกอยู่ ผู้อยู่ใกล้ป่า หึ บ่มีเห็ด เฮ็ดไว้แล้วโต่งเจ้านะ เรียบร้อย รอแต่ฝนตก มื้อเช้ายายบุญไปยามได้กบตัวหนึ่ง โต่งข่อย เออ มื้อวานเราไปยามได้ปลาแหลวใหญ่ตัวหนึ่ง
มันบ่แม่นมัน <coughs> ตาบอดบ่
หาเว้าเนาะยายบุญ ไล่คุบกว่าสิได้ เดี๋ยวรอเบิ่งบัดฝนตกพู้นแหละพี่น้อง เดี๋ยว
ปลาลงหลายเนาะ
ปลาอยู่นาเขาเจ้าหลายแล้วว่า
ขนาด
ลงบ่
ย่อมบ่ขึ้น
ห้องมันเป็นต้นห้องเด้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบัดพู้นแหละ บัดปลาลงพู้นน่ะ เนาะ
รวมแล้วเป็นตัวละสาม
ห่างจิบได้เฮ็ดละ
เรียบร้อย
รอแต่ฝนตก
มี
ใกล้ๆลงไปในห้วย
ทางส่วนคนละส่วน ห่างจิบอยู่ตรงนี้ก้น
เดี๋ยวสิให้อำมาลาไปยกซอย
โอ้ ตกน้ำแกงเด้อ น้ำจิหล่อ น้ำแกง
เทิงอันนะบ่
จับน้ำ
บ่ลุง
จิหล่อ
เจ็บเจ้าน่ะเทิงหน้าตาอ้อขึ้นไปบ่ เทิงปลาวิดตาอ้อนะ
บ่แล้วก็โตลงไปเลยแหละ
เออ
ตาอ้อแล้ว
ลงไปนั่นก็ห้วยเฮ้ย
อยู่เทิง ตะบีตะอ้อก็เอาโละลงไปเลยแหละ
ก็ไผเนี่ยอยู่เทิงที่เป็นห่างจิบนะ
เออ นั่นนั่นแล้ว
มันเด้
นั่นบ่
บ่มีย่างลงไปถ่าย เก็บเพชรได้แล้ว ทางขวบนี่ก็ห่างจิบโลด
ห่างจิบก็อยู่ในหั้นนั่นแล้วลงไป
เฮ็ดใส่หัวใหญ่เลยวะ
หัวใหญ่เลยแหละ
นั่นแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิไปตักข้าวขายก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้ว สบายดี
โต้งก็ได้ที่นะ สบายดี
โอ้ย มืดฝนมาแล้วเด้อพ่อใหญ่ สิได้ไปขายอยู่บ่แนม โงนฝนมาแล้ว เออ
ไปบ่ อันน้ำแข็งก็ยัง